สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cv.me ค่ะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคม 2564 แล้วนะคะสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีขาวสีดำแล้วก็ชมพูค่ะที่จะทำให้เรามีจิตใจที่หนักแน่นนะคะมีความมั่นคงในอารมณ์นะแล้วคนรอบข้างค่ะจะให้ความเกรงอกเกรงใจให้ความเคารพนับถือเราส่วนสีฟ้าสีน้ำเงินสีน้ำตาลอ่อนค่ะอันนี้จะเสริมในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภโดยตรงเลยนะเครื่องประดับนำโชควันนี้ค่ะจะเป็นเพชรเป็นนิลแล้วก็เป็นพลอยไพลินนะคะที่จะ นำสิ่งมงคลต่างๆเข้ามาให้กับผู้ที่สวมใส่แล้วใครก็แล้วแต่ค่ะที่ช่วงนี้นะต้องการเสริมดวงการงานนะคะให้การงานเราเนี่ยมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงนะคะอาจารย์รักษ์เน้นเลยค่ะให้ไปกราบไหว้สักการะขอพรกับพระปิยมหาราชนะคะหรือหลวงพ่อเปิ่นส่วนใครก็แล้วแต่ค่ะที่ต้องการให้การเงินสะพัดมือนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภนะคะก็ขอให้ไปขอพรกับหลวงพ่อทันใจหรือแม่นางตะเคียนทีนี้คนที่จะเกิดในเดือนธันวาคมค่ะหรือเกิดในเดือนนี้นะคะในวันเนี้ยถ้าเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะคะให้เกิดความเป็นมงคลเนี่ยก็ขอให้เน้นไปในเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์นะไม่ว่าจะเป็นโคเป็นกระบือหรือการปล่อยปลาหน้าเขียงก็ดีนะคะอันนี้ จะได้อานิสงส์ที่เกี่ยวข้องกับการแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะข้อสำคัญใครก็แล้วแต่ที่ช่วงนี้มีศัตรูคิดร้ายเราอยู่นะบอกได้เลยค่ะว่าศัตรูเนี่ยจะแพ้ภัยตัวเองในเรื่องของอาหารค่ะที่เราจะใส่บาตรทำบุญถวายสังฆทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้มีแครอทอยู่ในอาหารนะคะเพราะว่าจะทำเป็นเคล็ดเพื่อให้คุณมีความโดดเด่นค่ะแล้วก็ชีวิตเรานะคะจะมีแต่ความสุขข้อสำคัญนะจะมีคนเมตตาคนรอบข้างเนี่ยค่ะจะให้โอกาสดีๆกับเรานะคะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความมั่นคงมีความก้าวหน้ามากขึ้นมาถึงช่วงของการวางตัวเลขกันสักนิดค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เมื่อวานเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 698 แล้วก็ 22 รอบนี้นะตัวเน้นเลข 6 เข้ามาหลักร้อยบนค่ะแต่ว่าในชุดวินค่ะนะคะมาครบ3ตัวบนเลยนะคะเรียกว่าแตก3ตัวบนเลยก็คือมีเลข6เลข9แล้วก็เลข8ส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 157 แล้วก็ 30 รอบนี้ค่ะตัวนี้เลข5ค่ะเข้ามาในหลัก10บนค่ะแล้วก็ยังเข้า2ตัวบนในชุดจับคู่ชุดจับคู่เนี่ยที่วางไว้ให้มีเลข57ด้วยส่วนในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 233 แล้วก็ 78 รอบนี้ตัวเน้นเลข3นะคะเข้ามาเบิ้ล2ตัวบนเลยค่ะนะคะคือเลข3เนี่ยมาทั้งหลัก10บนแล้วก็หน่วยบนเลยทีเดียว มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด็ดประจำวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคม 2564 กันค่ะในช่วงเวลา 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข0เลข5เลข6เลข4เลข3เลข8เน้นไว้ที่เลข0กับเลข5นะคะสำหรับชุดจับคู่ค่ะ 01 02 07 09 152 575 แล้วก็ 95 ส่วนในช่วงเวลา 18.30 น.นะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 5 เลข 0 เลข 8 เลข 9 เลข 6 เลข 1 เน้นไปที่เลข 5 กับเลข 0 ค่ะสำหรับชุดจับคู่นะ 52 53 54 57 20 30 40 แล้วก็ 70ส่วนในช่วงเวลา 19.30 น.นะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 8 เลข 6 เลข 0 เลข 4 เลข 9 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 8 สำหรับชุดจับคู่ค่ะ 1 2 1 3 1 5 1 7 2 8 3 8 5 8 แล้วก็ 78 นะคะอันนี้เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคม 2564 เลยค่ะ อย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญหมั่นทำทานนะคะกับคนที่เขายากไร้กว่าเรานะคะกับคนที่เขาด้อยโอกาสกับเราเพราะว่าอานิสงส์ตรงนี้น่าจะทำให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะจะมีทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีคนคอยมาสนับสนุนช่วยเหลือข้อสำคัญค่ะทำให้การเงินสะพัดคล่องมือด้วยพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.มีค่ะวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและโชคดีสวัสดีค่ะ